อ้าวอย่ามาอู้ อย่ามาอู้เหนือ
กูยองกูยองกูยองแฮมต่างหาก คนยอง คนละปูน
คนยอง อ๋อคนละปูน
คนละปูนคนยอง
จะมาถามว่าที่นี่เคยเป็นร้านข้าวขาหมูมาก่อนไหมจ๊ะ
ใจ
บ่ใจ
ใจข้าวขาหมูพูดข้าวขาหมูมันเลิกไปนานแล้วล่ะปิ๊กไปนานเจ้าพญาแต่ก็
ตีตอนนี้เปิดไปเปิดอยู่ตลาดศรีเจริญมันก็
อะไรอ๋ออันนั้น ไม่ใช่อันนั้น ถ้าตัวจะไปต้องมาก่อนเลยตัวจะไปหาเมียก่อนหรือตัวจะไปหาผัวก่อน
หนูจะมาตามหาแม่ให้กับเด็กคนหนึ่ง ลูกเขามาตามแล้วเนี่ยบาร์ญี่ปุ่นปิดไปแล้วและเปลี่ยนเป็นร้านข้าวขาหมู
เออ
อ่าใช่ถ้าสมมติว่าเราจะถามนะถ้าถามร้านขาหมูต้องเป็นพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายเขาอยู่หลังอาสังอ่ะ
งั้นจริงๆตอนนี้ confirm ได้อย่างหนึ่งก็คือเคยมีบาร์ญี่ปุ่นเปิดตรงหน้าสวนสุขภาพเกาะลอยแล้วบาร์นั้นเปลี่ยนมาเป็นข้าวขาหมู
ค่ะ ใช่ไม่ใช่มันจะพูดมันก็ถูกอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นคล้ายๆแบบผับมากกว่า
แล้วก็ตรงจุดนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวขาหมูแล้วก็
แบบผับ
ถูก
เปลี่ยนมาเป็นข้าวมันไก่งั้นตรงกัน
ถูก ถูก
แล้วตอนนี้เป็นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เออ
ข้าวมันไก่
เป็นข้าวมันไก่
มันเออ
ก็ยังเป็นข้าวมันไก่อยู่
มันคือร้านไหนอะ
ร้านอะไรอย่างชื่อร้านอะไรอย่าง
อ่าเปิดบะหมี่จืดร้านเปิดเขียนแค่ข้างหน้าว่าร้านข้าวมันไก่ตอน
อ๋อละอ๋อ
อ๋อที่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาปิดแล้วใช่ยังเขาปิดยังเขาปิดหน้าร้านยัง
โอเค
ตะกี้เคยเห็นเป็นไง
ยังเห็นเปิดอยู่
ต้องไปถามงั้นเราลอง
ต้องไปถามเขา
แต่ว่า
เหมือนจะใช่นะแต่ต้องไปยืนยันที่ร้านข้าวมันไก่ตอนก่อนว่าพิกัดที่เราตามหาเนี่ยเราจะไปต่อได้ถูกต้องจริงหรือเปล่า
ใช่คือเราได้สถานที่ตั้งจริงๆว่าตรงนี้เคยเป็นบาร์มาเป็นข้าวขาหมูมาเป็นข้าวมันไก่
ใช่ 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 เนี่ยเหรอ ปิดไปแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่เอาอันนี้ลง สวัสดีจ้าพี่ขออนุญาตสอบถามหน่อยได้ไหม
เจ้าของร้านไม่อยู่จ้ะ
เจ้าของร้านไม่อยู่เหรอ
จ้ะ
ตรงนี้เคยเป็นร้านข้าวมันไก่มาก่อนไหม
นี่ข้าวขาหมู
เอ้ยข้าวขาหมู
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ เจ้าของ
เจ้าของร้านกลับบ้านไปแล้ว
<laughs> กลับบ้านไปแล้วอ๋อ
จริง
คนใกล้ๆแถวนี้มีไหม เคว้งอยู่เอาไงดี
ลุงกับป้าร้านน้ำอ้อยอะค่ะอันนั้นก็อยู่มาเกิน20น่าจะเกือบ20
ใช่ไหม โอ้
ๆโอเคได้พี่เขาถามได้
ลองขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ร้านเดินมาก็
โอเค
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักจัง สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เหมือนได้ข้อมูลมาว่าร้านนั้นน่ะข้าวมันไก่ตอนเนี้ย
ค่ะ
เหมือนจะอดีตอ่ะเคยเป็นร้านข้าวมันเอ้ยร้านข้าวขาหมูมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ไหน
แม่เขาทำงานอยู่เป็นบาร์ญี่ปุ่น อยู่ตรงข้ามสวนสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ตกตามสวนสุขภาพ
และ ใช่ใช่เคยมีไหมครับที่
ไม่เคยมีนะข้าวมันไก่ตรงข้าวมันไก่อะไม่มี บาร์ญี่ปุ่นมีแต่ส่วนมากมีแต่เส้นข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
อ๋อที่เขา
แล้วก็หน้าสวนสนมีที่หนึ่ง
สวนสนเนาะ
พี่อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
ผมอยู่20 ปี
20 กว่าปีตอนนี้เสียงแตกออกเป็น2แบบ
อืม
จากเบาะแสที่เราได้มาคือบาร์ญี่ปุ่นก็คือร้านข้าวมันไก่ตอนนะตอนนี้
อืม
แต่อีกเสียงคนปัจจุบันนะตอนนี้ก็คือบาร์ญี่ปุ่นอยู่
แต่ไม่มีนะตรงนี้ไม่มี
ข้างหลัง
ข้างหลังไม่ใช่ตรงนี้ เอาเป็นว่าเราไปถามร้าน
ข้าวขาหมูเออป่ะ
ข้าวขาหมูเลยดีกว่าไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้